นี่ก็เป็นขั้นตอนการบีบนะทุกคน สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าเนาะประมาณเจ็ดโมงเช้าบ่าวจันยัง ไปล้างหน้าเลยทุกคน วันนี้บ่าวจันจะพาทุกคนมาเบิ่งร้านข้าวปุ้นใหม่เนาะ เป็นร้านข้าวปุ้นของแม่บ่าวจันเนาะที่ว่า พักจากเวียกราชการแล้วเพิ่นก็ เปิดร้านขายข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านเฮานี่แหล้วเนาะ เพิ่นกำลังนวดแป้งอยู่ไปเบิ่งกันเลย กำลังนวดอยู่เนาะ นี่ก็เป็นสถานที่เก่าที่ว่า ป้าบ่าวจันขายได้ เมื่อก่อนนะในคลิปก่อนๆคลิปแรกของบ่าวจันที่ว่าเฮ็ดคลิป อ่า กินข้าวปุ้นนะ ก็เป็นสถานที่บ่อนนี้แหละเนาะ แต่ว่า มารอบนี้ก็ได้ปรับปรุงใหม่ก็ได้เฮ็ดเตาใหม่นะทุกคน เตาดังฟืนใหม่ นะ
หัวทุก
อุปกรณ์ส่วนหลายก็เฮ็ดใหม่หมดเลยทุกคน <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดใหม่เนาะบ่าวจันเป็นคนเฮ็ดเอง กระป๋องตัวนี้ก็เฮ็ดใหม่ เพราะว่าตัวนั้นก็เป็นอุปกรณ์ของป้าเนาะป้าเพิ่นก็บีบคือกันเพิ่นก็ยังบ่ได้เซาบีบเนาะ อันนี้เป็นเก่าที่ว่า แต่ยังใช้ได้อยู่ นี่ก็เป็นขั้นตอนนวดเพื่อจะให้ แป้งมีความ แหลวตัวเนาะ ความอ่อนตัวหรือว่าแหลวๆเลยนะทุกคน เพื่อที่เราจะตองได้ แม่ค้าแม่ค้าเจ้าใหม่ <laughs> นวดไปจักหน่อยจักหน่อยก็ ใส่น้ำเนาะ นวดไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะจนแป้งได้ตามที่ต้องการพุ่นละ เป็นบีบลงหม้ออีก ตอนนี้ก็นวดได้ที่แล้วเนาะก็สิได้ตองเพื่อให้แป้งมีความละเอียดเนียน ขึ้นกว่าเก่า เอาทุกคนหลังจากที่นวดแล้วก็จะ สีประมาณนี้เนาะ แป้งมันจะมีความเนียนละเอียดขึ้นกว่าเก่า หลังจากที่เรานวดแล้วตองแล้วเนาะ เดี๋ยวอันไว้เดี๋ยว ต่อไปก็จะเกี่ยมหาเนาะเอา เครื่องปรุงต่างๆออกมานะทุกคน นี่ก็เป็นการที่ว่าเราเกี่ยมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็มีแต่รอลูกค้าถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการหรือว่ามากิน ข้าวปุ้นเฮาในมื้อนี้เนาะ ข้าวปุ้นที่เฮ็ดนี่ก็จะเป็นข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะทุกคน น้ำแจ่วปลาแล้วก็เป็นข้าวปุ้นน้ำ นี่เป็นน้ำแจ่วปลา อันนี้ก็เป็นน้ำปลาแดกนะทุกคน ปลาแดกปรุงที่เราปรุงมาละก็จะมีเครื่อง อ่าเพชรผงน้ำตาลแป้งนัวนะผงนัว มาทางด้านนี้ก็ ที่ประจันมาก็จะมีผักผักกับก็จะมีผักกะหล่ำผักบุ้งซอยเนาะ แล้วก็ผักผักแป้งนัวนะบ้านมาจันห้องอันนี้ ผักมังยม ใบมังยมนั่นเอง
ลงมาเลยนี่
เอาทุกคนตอนนี้ <laughs> ลูกค้าเขาเต็มร้านแล้วนะ
ไม่ไม่หัวนำ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
รอคนแรกมาพร้อมเดียวนะลูกค้ามาพร้อมเดียว
มันสนับสนุนเลยนะ
ลูกค้าก็มีแต่ผู้สาวผู้สาวลูกหนึ่งลูกสองทั้งนั้นทุกคนเลย
ห้าก็มี
ต้นสี่ลงห้ากันไม่ เอ้ยลูกค่อยจะกินกระปุ่นแล้วเด้อ
กำลัง กำลังปรุงน้ำปรุงเครื่องปรุงท่านะ
ย้อนน้ำบ่
รอข้าวปุ้น
อันย้อนไม่ใช่
คนมือจะบอก
เออบุปังบุปัง
สาว
ไม่ซีหมด
สาวยี่สิบ
พูดละ
กินพุ่นบ่ลูก
เดี๋ยวพักมึงลูกเอาหือพ้นเลยปะ
ปังบ่ บ่
เออ
เอาลวกมือมัน
สองบิน
ใช่แล้วแม่หาพักก่อน
สามสิบบาท
ดูกันนะ
เอสโซนิ้วลูกโซนิ้วสองนิ้วเอสสองนิ้วพี่
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินกระปุ่นเด้อ อือหือ
ของแซ่บอีสาน
อือหือ
อือหือ
อร่อย
อร่อยนะ
คุณบรรทัด แซ่บบ่เปรี้ยว
อันนี้กำลังผู้ชายนะลูกค้าผู้ชายนี่
กูจะว่าเนาะ
กินได้ทุกเพศทุกวัยทุกคนเนี่ยกำลังปรุง
แซ่บบ่เปรี้ยวเลย แซ่บบอกไอ้จอยดูแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> นี่ก็เป็นขั้นตอนการบีบนะทุกคน บีบเส้นลงไปโอ้ยควัน ไปกระทะให้มัน ลอยตัวขึ้นมา เริ่มขึ้นมาแล้ว เอาไปล้างเนาะ เพื่อให้มันเย็น ล้างแล้วก็มาพักไว้อยู่นี่แล้วก็จะ จับเอาอยู่นี่ขึ้นมาชั่งน้ำหนักขายนะคน ขายข้าวปุ้นก็ขายเป็นกิโลนะ กิโลละเจ็ดสิบบาท ขึ้นราคาแล้วเนาะสินค้าแต่ละอย่างก็ขึ้นราคาหมดละ มาต่อไปก็ฮอดคิวบ่จันคือเก่านะ บ่จันก็ ที่จริงลูกค้าก็เข้ามาหลายนะบ่จันบ่ได้ถ่าย เพราะว่าอันเฮ็ด ขายซอยแม่อยู่เนาะก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็บ่เป็นหยัง ต่อไปว่าจันจะกินแล้วเนาะ กินเผ็ดๆแน่จังแซ่บทุกคนนะ พอดีเมดเนาะอีหยังกันนี่พอดีเมดทุกคนเหลือน้อยเดียว อืมปลาแดกนี่ก็ เมดแล้วเนาะไปเอามาใหม่ ใส่ลงไป ปรุงตามใจเนาะทุกคนเนาะปรุงตาม คนมัก สิมัก เค็มมักนัวมักหวาน มักเผ็ด ก็แล้วแต่เนาะบ่จันส่วนบ่จันมัก อ่าออกหวานหน่อยนึง อ่าแล้วก็รอ เอาข้าวปุ้นมาใส่มาเนี่ย
สี่โลนี่ คนมากินด้วย ใส่ฝาไว้ฝาจะคนเอาไปหื้อ แล้วก็แล้วก็เม็ดกับแก้วนี่แหละ สองตู้
ตรงนี้
สองตู้
เสียเงินนะ
ผมยื้อคน
อ่ะ จัดไป กินกับแม่ค้าลูกค้าคนสุดท้ายนะทุกคน มาซ้ำท้าย
เอาหมกกันยังบ่เปื่อยไปใส่
ดูเซ่
มึงให้เข้ากันเลยล้างคือตั้งแต่มันหม้อค้างหม้อข้าวปุ้นจนมาเจอนี่จะไปวิ่งเปื่อยหมด
อ่า เผ็ด
เออผักยงไปทำ
เอาไหมจะมา
ยังมากินแบบ
บอกปลาแล้วกินอยู่ครับ ปลา
โอ้เผ็ดขนาดส่วนคน เผ็ดขนาด
เพชรอะไรบอกเพชรมันเหรอเพชร บอกเพชรหน่อยเยอะๆนะปกติเขาที่บอกเพชร เพชรนะบอกเพชร
ถือว่าเผ็ดแห้งเลยนะ
เป็นน้ำแรง
อืม
อ่าความหมักเผ็ดเป็นยังไง
กินเผ็ดกับเผ็ดนะ
รู้สึกว่าเผ็ดเลย
แป๊บซี่ฮ้อนๆมาส่วนเย็นๆมาส่วนนะ
อืม
ว้าที่โท
มันเปิดแนะนำปลาโลจะเอา
ลายมือก็จะเอามาขาย
เอาเป๊ปซี่มาขายฮะ
ง่ายค่ะ
เอามาเพื่อละล่างเอา
อืมในป้าเขาว่า เขาว่าเขาไม่เหรอเอามาเอ็ดก่อนละว่ะ
คำเอ็ดก็คือบ่เอ็ดจ้ะ
อืม
อ่ามันทำมากินข้าวปุ้นไงจะมากินก็อาหารแล้วก็โต๊ะกับบีบโต๊ะกับซื้อโต๊ะกับกิน
เอามาเอ็ดแล้วแหละ อืม
เขาเอ้ยเขาเอ้ย
ก็ไปกวดแล้ว ซื้อแก้วได้
หมดละเศร้าบาทบอกคนขาย
อืม อืม
ชาวบ้านจะต้องเลย
เอาเป็นแก้วเอา
น้ำแข็งเจาะปั๊บ
บ่ต้องเอาฝาปิดก็ได้หรอกมันกินอยู่นี่ ถ้ามันเลื่อน
สดน้ำเลย
ไม่ขายดีๆแล้ว เกือบมือลังเลยไม่เท่ากัน
เหมือน
เขาบอกบอกไหวน้ำลานนะ หลานพวก แล้วเธอก็เลยขึ้น หลาน
แล้ว กินกำไรก็
ที่จริงกำ
กำไรกับเมื่ออย่างกับน้ำปวดสองปวดในบ่สองสามปวด
กำไรดี
มันดีบ่ลังหนึ่งกับแพงบ่
กำไรดีลัง
ลังหนึ่งตัวละบ่
ลังหนึ่งก็มีข้าวสี่แก้วพุ
ลังร้อย ร้อยตัวละร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบ่เกินนี้
มาตั้งไว้เพิ่นซื้อกับข้าวบ่ซื้อแล้วก็ย่าน้ำแข็งก็อัดไว้ให้ตู้
ปะ มันแข็งบดนะน้ำแข็งก้อนนะ
เงินว่าเงินไปเอา
ใช่ น้ำแข็งเกินข้าวสามสิบบาทก็พอแล้ว
ซื้อแล้วก็มาใส่ตู้ไว้น้ำแข็งก่อน
อืม
อ๋อเพชร อ๋อแดงก็แดงฮะ
เออเดี๋ยวก็จะลื่นเจ้าเอ้ย เอาเต็มที่
ฮ้อนฮ้อนท้องถึงคนแล้ว
อ่ะก็ไปเสื้อไป
อืม
อืม
ว่าครบแซ่ครบว่า ไอ้หัวไก่ต้องสองสามอันนี่แหละตัก
จำกินไหม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจันจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคนบ่าวจันขอตัวกินก่อน ขอขอบใจที่ติดตามรับชม